สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ ผมหนึ่งเมืองศรี Channel กันนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนั่นเลยครับ วันนี้ผมก็สภามาเบิงการทำรถไถแบบนั่ง จากรถไถเดินตามนะครับ ผมรถไถเดินตามแปลงมาเป็นแบบรถนั่งนะครับ สนใจติดต่อได้ครับ สนใจทำได้ครับ อยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณสี่ห้าหมื่นนะครับผมก็ถ้าอยากหูราคาที่จริงที่ชัด เขามาบอกกับสร้างได้ครับผมสร้าง ชำนาญกลางมณีครับอยู่ที่บ้านลำพุกนะครับตำบลกันทรารมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูระบบต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นระบบเกียร์ครับผมระบบเกียร์นะครับเนาะเขาปะเขาดัดแปลงมานะครับ ดัดแปลงนะครับ จากระบบเกียร์รถไถเดินตามนะครับ เขาดัดแปลงมาแบบเป็นระบบ ระบบเกียร์แบบมาตรงนี้นะครับ พี่น้องเนี่ย นี่ครับนี่เด้อแบบเป็นขั้นโยกนะครับ อันนี้ก็แบบมี มีเบรกมีคาดมีเกียร์นะครับ ผมนี่มีพวงมาลัยครับพี่น้อง นะครับ จากรถไถเดินตามนะครับนี่รถไถเดินตามครับ นี่ครับโครงสร้างมันอยู่ตรงนี้ครับรถไถเดินตามครับเอามาเฮ็ดเป็นรถ รถไถแบบดันดิน สามารถพรวนดินได้ดันดินได้นี่ครับมันเป็นผานไถข้างหน้ามัน ระบบไฮโดรลิกกันนะครับ ผมนี่ครับ ถ้าสนใจเข้ามาสอบถามติดต่อได้นะครับ ที่บ้านลำพุกตำบลกันทรารมอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สนใจนะครับก็เข้ามาดูงานได้ที่บ้านนะครับ อ่าครับ ช่างนานครับผมสามารถดัดแปลงทำรถ ตามที่ลูกค้าต้องการตามที่ลูกค้าสนใจนะครับ มาเลยครับผม อันนี้ยังบ่ทันเสร็จนะครับผมอันนี้ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เหลือประกอบไฮโดรลิกกับ ผาน อีกหน่อยหนึงก็เสร็จแล้วนะครับพี่น้องครับ อันนี้จะเป็นโครงสร้างเก่านะครับ ผมโครงสร้างเก่าครับ สามารถเข้ามาสอบถามได้เด้อครับพี่น้องเข้ามาที่บ้านดูงานได้นะครับ ผมนะ ให้คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งอีกรอบเด้อครับพี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับ